ช่วง เทคนิคช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้พบกันสัก สองเดือนละนะครับเนื่องจากผมมีปัญหาด้านสุขภาพต้องไปผ่าตัด นะครับวันนี้ก็ในรายการชอช่างรอบรู้ในช่วงของเทคนิคช่าง มีเพื่อนช่างนะครับแล้วก็ผู้ท่านผู้ชม จากภาคใต้แล้วก็ พิษณุโลกและเชียงใหม่ หลายจังหวัดนะครับทั้งโคราชด้วย ก็โทรมาคุยกับผม ในรายการ ที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์เนี่ย มันรู้สึกไม่ค่อยต่อเนื่อง ดังนั้นวันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยถือว่าเป็นเบื้องต้นของโซลาร์เซลล์ นะครับ ก็จะเริ่มไล่ตั้งแต่เรียกกันว่าไล่บทที่หนึ่งของโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นเรื่อง ใหม่หรือไม่ความจริงโซลาร์เซลล์เนี่ยเกิดมาสักหกสิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นเทคโนโลยีระดับ ชั้นสูงเอ๊ะชั้นสูงขนาดไหนนี่ก็ก็ระดับอวกาศนะครับ เป็นเทคโนโลยีระดับอวกาศ ประชาชนทั่วไปเนี่ยจับต้องไม่ได้ถือว่าเนื่องจากมันมีราคาแพงมากมาถึงวันนี้ผ่านไปหกสิบกว่าปีโซลาร์เซลล์เนี่ย มาถึง บ้านเรือนประชาชนทั่วไปแล้วนะครับ ทั้งประเทศที่เจริญแล้วทั้ง ประเทศอย่างประเทศไทยเรานะครับ ประเทศไทยเราถ้าท่านอยู่ในหัวเมือง ในเขตเมืองเขตที่มีไฟฟ้ามีความเจริญ ความต้องการท่านอาจจะไม่รู้สึกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ โซลาร์เซลล์ในประเทศไทยเนี่ย ลักษณะเรียกว่าป่าล้อมเมืองก็คือไปเจริญเติบโตในพื้นที่ห่างไกล ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงกรณีเช่นนี้พอจะเรียกได้ว่า เป็นยุทธการป่าล้อมเมือง ก็คือเริ่มที่นอกพื้นที่การให้บริการของการไฟฟ้าทั้งการไฟฟ้านครหลวงทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับถ้าท่านอยู่นอกพื้นที่ท่านก็ไม่มีไฟ การที่จะขอไฟเข้าไปนั้นมันยุ่งยากมากและราคาค่าใช้จ่ายสูงมาก ดังนั้นจุดอ่อนการแก้ กรณีเช่นนี้ อย่างสมมุติว่าหัวไร่ไปนารีสอร์ทสำนักสงฆ์หรือพื้นที่ห่างไกลใดนะครับทั่วๆไป ที่อยู่ห่างแล้วก็อยู่นอกเขตบริการให้การ บริการของการไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ตอบโจทย์ครับ ที่ผมกล่าวไปแล้วถึง โซลาร์เซลล์ไปแล้วนะครับอยากให้ท่านได้รู้เรื่องมันแบ่งเป็นสองระบบนะในโลกนี้โซลาร์เซลล์ ก็คือระบบการนำไปใช้ก็มีระบบ การนำไปใช้เนี่ยเขาเรียกว่า on grid system นะครับ on grid system กับอีกระบบหนึ่งเรียกว่า off grid system นะครับบางทีเผื่อท่านไปอ่านหรือไปเจออะไรในที่ไหน ขึ้นมา <coughs> คำว่า on grid system เนี่ยก็หมายความระบบโซลาร์เซลล์ที่ไปเชื่อมต่อ กับ ระบบโครงข่ายหรือเครือข่ายของการไฟฟ้า ตัวอย่างเช่นอะไร เช่นในบ้านเรานะครับ เราก็มีโครงข่ายการไฟฟ้า สมมุติว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกว่าการไฟฟ้านครหลวง ถ้าอยู่ใน ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเรียกว่าการไฟฟ้าส่วน ภูมิภาค คำว่า on ก็คือการไปเชื่อมต่อกับระบบของ การไฟฟ้านั้นๆนะครับ ส่วนคำว่า off ก็คือไม่เชื่อมต่อนะครับกับ ระบบนั้น คำว่า off grid system เนี่ย บางประเทศหรือบางเอกสารบางเรื่องบางราวเนี่ยจะใช้คำว่า stand ระบบ stand alone หรือ stand alone system เนี่ย stand alone ก็น่าจะตรงกับภาษาไทยนะครับ คำว่าพึ่งพาตนเอง พึ่งพาตนเองนะครับน่าจะตรงกันนะครับผมก็ ศึกษามาระยะหนึ่งก็เออคิดว่าน่าจะคำนี้น่าจะเหมาะสมนะครับ นะครับทวนอีกที ระบบ on grid คือระบบที่ไปเชื่อมต่อโครงข่ายสายส่ง ดังนั้นระบบ on grid เนี่ย ก็คือผลิตไฟฟ้าได้ มาที่ จ่ายเข้ากับ อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เขาเรียกว่า grid tie บ้างเรียกว่า microgrid บ้าง อยู่ที่ตามขนาดเดี๋ยวผมจะไปขยายความในเรื่องของอินเวอร์เตอร์อีกที นะครับ ก็เข้าใจละ ผลิตไฟฟ้าได้เข้าไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายสายส่ง นะครับ อย่างเช่นกลางวันเราไม่ใช้เนี่ย เราจ่ายไฟเข้าระบบนะ นะครับถ้าเราใช้มันก็จะใช้ในบ้านเรา นะครับ อันนี้เรียกว่า on นะครับ on อีกระบบหนึ่ง เรียกว่า off ก็คือผลิตได้ฝากไว้แบตเตอรี่หรือนำไปใช้เลยก็สุดแล้วแต่อันนี้เรียกว่า off ทั้งสองระบบนี้ใช้กันที่ไหน ในพื้นที่ให้บริการของการไฟฟ้า เราก็จะใช้ระบบ on grid เพื่อนำไฟฟ้า ฝากเข้าการไฟฟ้า ส่วนการขอการการขออนุญาตการอะไรนี่เดี๋ยวก็คงจะพูดในโอกาสหลังๆต่อไปนะครับ ระบบ off grid ใช้กับนอกเขตให้บริการของการไฟฟ้า อย่างเช่นที่ผมที่จะกล่าวในโอกาสต่อไปก็คือหัวไร่ไปนารีสอร์ท อยู่ตามภูเขาอยู่ตามอะไรที่ ไม่อยู่ในโครงข่ายสายส่งนะครับของการ ไฟฟ้านั้นๆนะครับเราก็ใช้ระบบ off grid ส่วนระบบ on grid นี่เราก็ฝากเข้าไปนะครับแต่ในประเทศไทยยังมีข้อจำกัดนะครับในระบบ on grid ทางข้อกฎหมาย ครับอันนี้ ให้รู้เป็น เบื้องต้นไว้ครับ ปัจจุบันโซลาร์เซลล์ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ท่านเกษตรกรหรือผู้มีบ้านพักมีรีสอร์ทหรือจะถวายสำนักสงฆ์อะไร สามารถจับต้องได้แล้ว และเดี๋ยวนี้ถ้าท่านยังไม่รู้ โซลาร์เซลล์นี่กระจายไปทั่วประเทศไทย การจดสถิติอาจจะรู้สึกได้ว่ามันยังไม่มีนะครับ แต่ขอบอกเลยครับ ในต่างจังหวัด ใช้กันมากขึ้น ครับ ผมจะเริ่มต้นเลย ว่าท่านจับต้องได้ยังไง และติดตั้งได้ไหมนะครับ และมันยากง่ายเช่นไรครับ เรื่องแผงโซลาร์เซลล์ผมขอยกหน่อย ครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เช่นนี้ นะครับ มันทำงานอย่างไร ก็คือเมื่อมีแสงนะครับมาตกกระทบ ที่หน้าแผ่น มันก็จะผลิตไฟออกมา ครับ ผลิตไฟออกมานะครับ มีแสงตกกระทบก็จะผลิตไฟออกมา ไฟที่ผลิตออกมาเนี่ย เป็นไฟกระแสตรง ไฟกระแสตรงคืออะไร ก็เหมือนเช่นถ่านไฟฉาย ไฟใน รถยนต์ รถเก๋ง รถปิกอัพนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไฟกระแสตรง ส่วนไฟบ้านเขาเรียกว่าไฟกระแสสลับนะครับ เมื่อแสงตกกระทบก็จะผลิตไฟออกมานะครับ ไฟที่ออกมาได้ต้องย้ำหน่อย กระแสตรง นะครับ นำไปใช้ได้เลยไหม ได้ครับ เสียบ หลอดสามารถติดได้ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูตอนต่อไป ท่านจะสามารถ นำไปใช้ได้เลย เอ๊ะมันง่ายแค่นั้นหรือง่ายแค่นั้นจริงครับ อีกทีนะครับ เมื่อมีแสงตกกระทบ นะครับ แสงแดดนี่แหละ หรือแสงหลอดไฟก็ยังได้เลย แต่ไม่ควรนะครับ เพราะว่าความเข้มมันน้อย เมื่อมีแสงตกกระทบผลิตไฟออกมา ไฟเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลย หรือ กลางวันเราไม่ได้ใช้ไฟ เราต้องการใช้ไฟกลางคืน ก็นำไฟเนี่ยไปเก็บเข้าแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่ทั่วไปนี่แหละ แบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่โดยเป็นการเฉพาะของโซลาร์เซลล์ แล้วก็จากแบตเตอรี่เราก็นำไปใช้ การนำไปใช้ก็คือใช้กับไฟแสงสว่างนะครับ อย่างเช่นหลอดไฟ หรือพัดลม หรือจะปั๊มน้ำ หรือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ อุปกรณ์ที่กล่าวถึงขอย้ำอีกที นะครับนอกจากบางคนคิดว่าเออโซลาร์เซลล์ใช้ได้แค่หลอดไฟไม่ใช่นะครับใช้ได้ถึงพัดลม นะครับพัดลม แล้วก็ ปั๊มน้ำวิทยุโทรทัศน์นี่ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้มันจะมีอุปกรณ์ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยเป็นระบบไฟกระแสตรงที่เรียกว่าไฟ ดี ซี นะครับ หรือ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  ท่านจะแปลงเป็นไฟบ้านที่เรียกว่าไฟ เอ ซี ก็ได้ก็อุปกรณ์ก็อุปกรณ์ไฟบ้านเลย เครื่องแปลงก็คือเครื่อง แปลงกระแสไฟ นะครับที่เราเรียก ในศัพท์ช่างกันว่าอินเวอร์เตอร์ทีนี้ผมจะมากะเริ่มย้อนขึ้นไปเริ่มเริ่มต้นเลยแผงโซลาร์เซลล์ มีกี่ แบบทำไม เห็นรูปร่างรายละเอียดแตกต่างกัน ซึ่งบางคนเป็นข้อสงสัย นะครับ โซลาร์เซลล์นั้นก็มีอยู่ เรียกว่าสามประเภทแล้วกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือ single crystalline crystalline ก็แปลภาษาไทยก็น่าจะแปลว่า ผลึกนะครับผลึก ซิงเกิลก็แปลว่าหนึ่งแปลว่าเดี่ยวก็คือ ผลึกเดี่ยวนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเอาตัวอ่า อย่างเช่นนี่นะครับ อันนี้เรียกว่า single crystalline แปลภาษาไทยก็คือแบบผลึก เดี่ยว นะครับ ต่อมาก็ polycrystalline ซึ่งแปลว่าผลึกรวม ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เป็นอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะแยกไม่ออกงั้นเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง ระหว่างผลึกเดี่ยว กับ ผลึกรวม ท่านจะเห็นข้อสังเกตนิดนึงก็คือจุดตรงนี้ ผลึกเดี่ยวนะครับ จะเป็นต้นทางของการผลิตนะครับ การผลิตเนี่ยเขาจะ ปั่นออกมาเป็นกลมๆเป็นแท่งแล้วก็มาตัดฝานออกเหมือนกับแผ่นซีดีนะครับแล้วก็มาลบมุมออก เพื่อให้ ในหนึ่งแผ่นใช้เนื้อที่ได้มากที่สุด นะครับในหนึ่งแผ่นดังนั้นรูปมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วน แบบผลึกรวมที่เรียกว่า polycrystalline นะครับก็เป็นเช่นนี้ โดยการผลิตออกมาเป็นแท่งแล้วนะครับแล้วก็มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ออกมาเป็นรูปนี้ดังนั้นก็จะไม่เห็น พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรดีข้าวหลามตัดนะ นะครับก็จะไม่เห็นตรงนี้ เอาละครับทั้งสองอย่างต่างกันอย่างไรนะครับ ประสิทธิภาพและคุณภาพของ monocrystalline นะครับแบบนี้ สูงกว่า และหนึ่งประสิทธิภาพคุณภาพสูงกว่า ความทนทานได้ประจักษ์แล้ว อายุ นับสี่สิบปีนะครับแต่เขาจะรับรองกันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าปี ราคาแพงกว่า นะครับส่วน polycrystalline ราคาจะย่อมกว่าเล็กน้อย ประสิทธิภาพคุณภาพก็จะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ และปัจจุบันเป็นเช่นไร ปัจจุบันนี้ ความนิยมของโมโนนี่ลดลงไม่ใช่คุณภาพไม่ดีนะ เนื่องจากปัญหาเรื่องราคา ซึ่งสูงกว่า ทำให้ ความนิยมก็เลยเราต้องการของถูกกันนะ ก็เลยเป็นนิยม polycrystalline กัน นะครับ ดังนั้นในตลาดตอนนี้ที่ยึดครองตลาดสำหรับโดยเฉพาะในประเทศไทย ก็จะเป็น polycrystalline ส่วนในประเทศเขตหนาวอย่างเช่นเยอรมันเช่นญี่ปุ่นก็ยัง ได้รับความนิยมอยู่นะครับกรณีของ single crystalline ที่เรียกว่าผลิตเดี่ยว นะครับ ถ้า ผู้ชมถามว่าจะตัดสินใจซื้อยังไง เราซื้อขายกันเป็นวัตต์ ดังนั้นราคาถูกกว่าเราก็ซื้อ โพลีนะครับราคาแพง ต้องการคุณภาพสูงราคาแพง กว่านิดหน่อยคุณภาพก็สูงกว่านิดหน่อย ก็เลือก ซิงเกิลนะครับก็เป็นการตัดสินใจของท่านละนะครับเอ๊ะแล้วมันมีมากกว่านี้ไหม มีครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่า thin film หรือฟิล์มบางก็คืออันนี้เลย ผมขอไม่ยกนะเนื่องจากน้ำหนักเยอะ นะครับ สวย ดีไหม ประสิทธิภาพมันต่ำครับท่าน สมมุติผมยกตัวอย่างนี้อันนี้ท่านต้องรู้ ท่านต้องรู้นะอันนี้เลย ในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรก็คือกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตร เรียกว่าหนึ่งตารางเมตร monocrystalline เนี่ยจะผลิต กระแสไฟฟ้าออกมาได้ ราวราว หนึ่งร้อย หกสิบวัตต์ นะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับทางตามท้องตลาด ส่วนโพลีก็ได้ประมาณสัก สิบสี่ เอ่อก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ นะครับ เห็นแล้วห่างกันประมาณ สองวัตต์เอ่อยี่สิบวัตต์ต่อตารางเมตร มาถึง Thin film บ้าง อันนี้ผลิตได้ประมาณเจ็ดวัตต์เองนะ ในหนึ่งตารางเมตร เออเจ็ดสิบวัตต์นะครับ ประมาณเจ็ดสิบวัตต์เอง ก็ท่านก็จะรู้สึกได้และเปรียบเทียบกันได้ ดังนั้น thin film เนี่ยดูแล้วสวย แต่ประสิทธิภาพต่ำ ราคาต้นทางในการผลิตเขาว่าถูก แต่เมื่อมาขายในท้องตลาดแล้วก็ไม่เห็นถูกกันนะครับ ดังนั้นในการตัดสินใจเลือกซื้อปัจจุบันนี้เลย เหลืออยู่สองตัวเลือก คือหนึ่ง โพลีเอ่อ monocrystalline นะครับสอง โพลีคริสตัลไลน์ แล้วก็ในตลาดตอนนี้ก็กลายเป็นโพลียึดครอง เนื่องจากประเทศไทยมีราคาถูก นะครับ งั้นท่านรู้เบื้องต้นในเรื่องการเลือกซื้อและควรจะเลือกอย่างไร ต่อมาก็เรื่องขนาดของแผ่น เห็นว่ามีขนาดตั้งแต่เท่าไหร่ นี่ครับพี่ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชม มีขนาดตั้งแต่เนี้ย จนถึงใหญ่แค่นี้แล้วก็ใหญ่เท่าประตูเลย ผมไม่ได้ยกเข้ามานะครับ เพราะมันอยู่อีกสถานที่หนึ่ง วันนี้ก็มาโชว์ตามสมควรนะครับ ขนาดเท่านี้มันจะใช้งานได้จริงเหรอ ใช้งานได้จริงนะครับ ขนาดนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วไปจนเริ่มแพร่หลาย ก็จะมีขนาด ขนาดห้าวัตต์นะครับ ห้าวัตต์ อันนี้ขนาดห้าวัตต์ กำลังไฟออกมาห้าวัตต์ สิบสองโวลต์ห้าวัตต์ เป็นที่นิยมและแพร่หลาย เอาไปลองเล่นลองใช้ ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นเป็นสิบวัตต์ เป็นยี่สิบวัตต์ สามสิบวัตต์นะครับ ขึ้นไปถึงหกสิบวัตต์ เป็นร้อยวัตต์ แล้วก็ ขนาดใหญ่ถึงขนาดประตูบ้านเลย ก็คือกว้างสักเมตรหนึ่ง สูงสองเมตร ซึ่งถ้าเป็น monocrystalline ก็ประมาณสามร้อยกว่าวัตต์นะครับ ถ้าเป็น poly ก็ประมาณสามร้อยวัตต์ลงมา สองร้อยแปดสิบห้า สามร้อยวัตต์ นะครับ เมื่อรู้แล้วว่าขนาด นะครับ และประเภทแล้ว ต่อไปก็ การเลือกซื้อนะครับ